ดึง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 อ่าวันนี้ออกกำลังกายครับออกกำลังกาย <laughs> อ้าวดึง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  ดึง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  โอ้เอาเอาใหม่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 ดึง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 เอาเป้าหลบเอาเป้าหลบเอาเป้าหลบหลบตัวนี้หลบตัวนี้เอาเป้าตามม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 าดึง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  เอาเอาใหม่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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วดึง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 อ่าเริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้วเริ่มได้เอียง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 ไม่เอียงไม่เอียงเอียงเอียงแล้ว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 เรียบร้อยอ่างเปาบ้างอ่างเปาบ้างอ่างเปาดึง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 โอ้ยตูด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 นางเด้งดึงดึงดึงเอาดึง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 เย่เย่เย่เอานับหนึ่งสองสามอ้าวตูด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  ตูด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 ดึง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  เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวตั้งกติกาใหม่ตั้งกติกาใหม่ นะเล่นให้ได้ห้าร้อยครั้ง ถ้าหยุดถ้าหยุดถ้าหยุดถ้าไม่ถึงห้าร้อยครั้งถ้าหยุดโดน โชว์ตูดโดนโชว์ตูด เอาเริ่มเริ่มเริ่มเอาเปาขึ้นเลยเอาเปาขึ้นเลย มาแล้วดึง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 เอาใหม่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 เอานับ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  หนึ่งสองหนึ่งสองสามหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่สามสิบห้าเรียบร้อยโดนเปิดตูดเปิดเปิดตูด
อย่าตดนะเปาอย่าตดนะ
เอาใหม่อ่างเปาเอาใหม่ โอซูซูโอซูซูมาแล้วมาแล้วเย่ น้องเปปเปอร์น้อย เปปเปอร์น้อยว่าไงครับเปปเปอร์ว่าไงครับ เปปเปอร์น้อยว่าไง เปปเปอร์น้อยกับป้าให้กำลังใจพี่อ่างเปาอยู่นะครับ อายิ้มหวาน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 หน่อยอันนั้นแน่ยิ้มหวานแล้ว <laughs> ไปแล้วครับเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับโอเคบายบาย